ท่านรองภาครัฐมนตรี และแขกผู้มีเกียรติ
กีฬาจากทีวีสีช่อง 5 ร่วมเดินทางไปพร้อมทั้งให้โอวาทแก่นักกีฬา ได้จัดส่ง ทีม นักกีฬา ไปแข่งขัน
นะครับณโอกาสนี้ผมกราบเรียนเชิญท่านนายกสมาคมนะครับได้ กล่าวถึง
มิถุนายนนี้ ซึ่งเราได้
วัดนะครับผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจและสิทธิประโยชน์นะครับ และท่านที่นั่ง
มีการปรึกษาหารือกันโดยตลอดว่าจะแก้ไขสถานการณ์แบบนี้อย่างไรดี นั่นคือทีมชาย แล้วก็ตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไทย
แข่งขันสู้กับสังคมโลกเขาได้ หลายสิบปีที่อยู่ในสังคมกีฬาของประเทศไทยมาแล้ว สรีระร่างกายของคนไทยความเป็นคนไทยของเราเนี่ย ถ้าจะสู้กันได้ เราได้เคยปี
จาก ต่อเครื่อง ของสายการบินมองโกเลีย
นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเคยประกาศไปทั่ว
และก่อนอื่นผมอยากจะขอเชิญ ท่าน
ชักเขาจะไปทั่วโลก เบาไปเอาอีกครั้งดังๆ 1 2 3 ไปเลย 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 ดีมาก มั่นใจไว้